เอาเฉพาะ เออเอาเฉพาะนามสกุลเท่านั้นนะ
พี่น้อง ตอนนี้กำลังว่างแผ่นทองครับ
แผ่นทองอยู่ด้านนี้ก็มีนะ ด้านทางท่านรักษาการเจ้าวาดท่านเจ้าวาดนะ นั่นเองโยม หยิบได้เลย
นี่ครับคุณเก่งก็มาครับ
ท่านอาจารย์ให้เนี้ยเขียนเฉพาะนามสกุลเท่านั้นนะ
ผมว่าไม่ดี
คือจะได้รวมตระกูลไปด้วยด้วยกันเลย นะ
ดาราดาดังมาแล้วครับ
ยังอยู่นั่นอยู่ที่ที่ท่าน
น้องเก่ง
เขียนแผ่นหนึ่งเขียนได้หลายนะหลายตระกูลอยู่นะ
เก่ง พี่น้องเขากำลัง นี่แหละครับมองว่างศิลาเลย
ชื่อไปรับไม่ไหว เขียนชื่อด้วยรับไม่ไหวคนเดียวนี่ปู่เวสสุวรรณนะคุณจะรองรับไหวยังไงคนเดียวเขียนแต่นามสกุลนี่คือการบอกกล่าวอย่างไพเราะที่สุดแล้วนะลูก
พี่น้องกำลังว่างปลูกว่าง
เขียนแต่นามสกุลและในหนึ่งแผ่นอย่าเขียนนามสกุลคุณคนเดียว ต้องมีพระรัตนตรัยมีหลายๆสกุลรองรับท้าวเวสอาจารย์ย้ำเท่านี้ให้พิจารณาฟังด้วยตั้งใจ แล้วคณะสงฆ์ก็จะได้ประกอบพิธีต่อไปในขณะที่ท่านเขียนชื่อ นะครับ เดี๋ยวยกแผ่นอิฐเงินทองหน้าให้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณรองคณะจังหวัดอุดรธานีเจิม
พี่น้องเขาหลายครับ
น้ำเทพมนต์ก็ทำ เอาแผ่นศิลาฤกษ์มงคลให้
นี่ครับบรรยากาศ แดดลมลมแดด ลมมาเลยยัง พี่น้องเขามากหน้าหลายตาครับ
น้ำมนต์เริ่มพรมๆแล้วนะ
ในพระราชการสร้างพันธมิตรที่คุณนาพิรมหรืออาจารย์เตรียม ของคณะทุกท่านที่เดินทางมาในวันนี้ในการวางศิลาฤกษ์
เลขหางประทัดน้ำกันจ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางวัดดาวดึงส์บ้านโคกโพไทยก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณอย่างยิ่งในการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และร่วมบุญในการสร้างสร้าง องค์ท้าวเวสสุวรรณ ที่วัดดาวดึงส์นี้หลังจากนั้นแล้วก็ ต่อไปเราก็คงจะได้เมื่อสร้างเสร็จก็จะได้ทำพิธีอีกพิธีหนึ่งคือพิธีบวงสรวงสมโภชนะแล้วก็มีการสวด มารยักษ์อีกครั้งหนึ่งนะขอ
นั่นบ่เท่า
การ
ตัวไหนจ้า
งานที่เดินทางมาในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน
ลงได้จ้ะ
ถ่ายให้ดูหน่อยแค่นี้ค่ะ มันมันเหลือมันเหลือจาก
เพราะว่ามันถึงความมันถึงความเออ
เต็ม
โชคโชคจ้ารวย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 
เต็มเต็มหนึ่งสี่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่
เราไม่มีแล้วอันนี้ก็เที่ยว
เลขหางประทัดหนึ่งสี่พร้อมกล้วยหนึ่งลูก
หนึ่งสี่จ้า
นี่เนี่ย นี่ค่ะพี่เชียร์คุณเชียร์ สี่ครับ หนึ่งสี่ครับ หนึ่งสี่เดี๋ยวหันหันสอง จ้า
หนึ่งสี่นะหนึ่ง
หนึ่งสี่พร้อมกล้วยหนึ่งลูก
กล้วยหนึ่งลูก นี่จ้า
จะได้กล้วยกล้วย
หนึ่งสี่
เดี๋ยวจับให้ใหม่ครับจับให้ใหม่แล้ว
ไหนล่ะเบิ้งน้ำแน่
จับให้ใหม่เดี๋ยวจับให้ใหม่นะครับเอาหนึ่งสี่ตัวเดียวครับมีเลขเดียวเลยหนึ่ง
ดูด้วยหน่อยดูด้วยหน่อย
หนึ่งสี่จ้า
สี่เลย จ้า สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เฮงเฮงรวยรวยด้วยกันนะครับงวดนี้เฮงเฮงรวยรวยด้วยกันครับ ท้าวเวสสุวรรณให้โชคเราแล้ว ครับ
มีครอบครัวเงินทองปัจจัยในการ สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาสมเจตนาปรารภทุกประการเถิด
หนึ่งสี่กับกล้วยหนึ่งหน่วยพ่อ
ขอให้ทุกท่านเดินทาง
ดีมากเลยครับ
จ้า
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ว่า
สาธุจ้า
จ้าจ้า หนึ่งสี่ ครับ
เอาจะดังไปด้วยกัน
อันเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเห็นแล้วนั่น
เนาะไปเบิ่งอีก ตัวไหนจ้า
เจ็ดเก้ากับศูนย์แปดสาม
เจ็ดเก้าศูนย์แปดสาม
ขออนุญาตถ่ายรูป
โควิด
ถ่ายรูป ขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะ อันนี้เป็นเลขศูนย์เนี่ยเป็นเลขศูนย์
อืม
โทษนะคะ ชูชู ป้าชูอีกไหนนะคะ
ชูอย่างนี้ค่ะ
ชูชูชูอย่างนี้ค่ะ
ภาพนิ่งมาก
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าศูนย์แปดสาม
อะไรนะ เก้าศูนย์แปดสาม
อืมเจอแล้วจ้ะ
เจ็ดเก้าศูนย์
เฮียมาฝั่งนี้ด้วยค่ะเฮีย
ครับครับสักครู่นะครับ
เลขอะไรบ้างครับเนี่ยหนึ่งเก้า แล้วก็ศูนย์แปดสาม
อ่าอ่า
เจ็ดเก้าเหรอครับ
ทำไมไม่ชัดอ่ะ
เจ็ดเก้าศูนย์แปดสาม
เอ้ามองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวนะ
คนถือยิ้มด้วย
โชครวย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 
ให้ให้รวยๆด้วยนะ
รวยกันทุกคนเลยครับ
คนมาทำบุญวันนี้ให้รวยหมดทุกคนเลยเนาะ
ครับ
อ่ะป้ามองชัดยังครับ
เต็มเต็มเจ็ดเก้า
เอายังไง
แปดสามงวดที่แล้วมันกันเพราะว่าเป็นเลขแตงโมแต่งวด
จ้ะ
จ้ะ
อันที่ที่เห็นเห็นเป็นตัวเดียวกันเราเจ็ด เจ็ดเก้านะครับ
แล้วก็ศูนย์แปดสาม
มันเจ็ดได้มันหนึ่งได้นะ
อืม
มันแบบคล้ายๆกันอ่ะ อ่าเจ็ดเก้านี่มันออกบ่อยนะมันอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้
เลขดังถูกตลอดได้นี่ ถูกหัวถูกตลอด
วาสนาดีขนาดที่ผม
เอาไปทายแน่ไปทายแน่หมอเราจะมาทายคนแน่คนจะไปทายน้ำกัน นี่เด้อ เอาไปยืนทั้งหลังคนก็ได้
นี่เด้อค่ะเลขหางประทัดเนาะค่ะเนาะ เจ็ดเก้าศูนย์ ศูนย์แปดสาม จ้ะ เลขเพิ่นได้เจ็ดเก้าศูนย์แปดสามเด้อค่ะ เอฟ ซี ก็ จับเอาเอง ชุลมุนวุ่นวายจ้ะเทิงดารามาเนาะค่ะเนาะก็เลยเป็นที่ประทับใจกันหลายๆอย่างหลายๆสิ่งถึงคุณเชียร์ที่คำพรแล้วก็คุณเก่ง เพิ่นมารอท้าวเวสสุวรรณเด้อค่ะเด้อพออุทิศก็ไปเป็นดารานำเพิ่นจ้ะ คักแน่เนาะจ้ะเนาะกระทบไหล่ดาราเลยมื้อนี้คือมีแต่สิรวยอย่างเดียวละจ้ะให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ หางประทัดเพิ่นเก็บได้สองสองคนเด้อค่ะเด้ออีกผู้หนึ่งเพิ่นได้สิบสี่ บาดนี้หาไปหามา ว่าบ่เห็นกันแล้วก็พากันเห็นจ้ะ เป็นเจ็ดเก้าศูนย์แปดสามเนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์ก็เลยจับคู่มั่งสิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อ มีแต่สิรวยจ้ะ ขอทรัพย์ขอโชคนำ ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะเนาะดาราดังมา หลายจ้ะ ให้ได้โชคและลาภนำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะงวดสิบหกมีนาคมหกห้านี่ล่ะจ้ะ ผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผู้ทิศแม่พิมพ์มีโชคกันเด้อจ้ะอีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวยเฮาสิได้รวยๆเฮงๆปังๆไปนำกันเด้อค่ะแม่พิมพ์ก็พออุทิศก็ดีใจหลายไปร่วมงานนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ประมาณบ่ายสอง สามสิบเก้าหรือเท่าใดล่ะเพิ่นรอจะทำพิธีเนาะค่ะ ก็เลยเป็นบุญของเฮาได้ไปร่วมพิธีนำเพิ่นครั้งแรกเด้อจ้ะ ดารามาแต่กรุงเทพหลายจ้ะเพิ่นมาแต่กรุงเทพเลยจ้ะ ก็ฮู้ปุ๊บปั๊บก็เลยไปเลยจ้ะเพื่อนโทรมาบอกบ่ได้รู้บ่ได้นัดกันเลย ไปปุ๊บปั๊บ แสดงว่าจะมีโชคปุ๊บปั๊บเนาะค่ะงวดนี้ก็อย่าลืมจับตามองเด้อ เอฟ ซี เด้อให้โชคให้มานำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ เลขสวยมากเลยจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ทำเวลานะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
กันค่ะ